สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Golf Cash นะครับ ก็เป็นแอปเล่นเกมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เปิดมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกสี่ นะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งนะ อ่ะ ก็เข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแนวเล่นเกมนะครับ สะสม เอ่อ เขาเรียกว่า ticket นะครับ เพื่อแลกเป็นเงินนะ อ่ะ กด tab ก่อน อ่ะ มันก็จะมีเลื่อนนะครับ อ่ะ ก็ยิงไปให้มันเข้า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้จุดลงนะครับ ไอ้สีเหลืองเนี่ย อ่ะ ก็ยิงไป อ่ะ โอเค ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้ อันนี้เนี่ยผมก็ลองเล่นดูนะครับ อ่ะ ในส่วนของการหา ticket เนี่ย คือมันไม่เกี่ยวอะไรกับการเล่นเกมเลยนะ คือมันให้ อ่า ดาวน์โหลดแอป แล้วก็เปิดใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม แอป อ่ะ ตัวนี้ได้คะแนนสูงสุด แต่ว่า TikTok เนี่ย อ่า พอเปิดเล่นเหมือนมันไม่มีให้ดาวน์โหลดเนี่ย ก็เลยงงเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นแบบทุกแอปเลยนะครับ แล้วก็ อ่า เหลืออีก สอง แอปนะ ก็เปิดเล่นนะครับ จะได้ อ่า ห้าสิบ คะแนนนะครับ ห้าสิบ voucher ต่อ หนึ่ง นาทีนะ สูงสุดมันจะได้แค่ อ่า สามพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ สองพันหกร้อย ถือว่าได้ค่อนข้างน้อยนะครับ อืม อ่า แล้วถ้าเราจะได้เงิน เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูก่อน อ่ะ มันก็จะมีให้ดูนะครับ มี status มี voucher นะครับ ก็คืออันที่ผมเข้าดูเมื่อกี้นี้ ในส่วนของการถอน อ่ะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ อ่า ยี่สิบห้า เซนนะครับ โอ้โห ใช้ ticket สองหมื่นห้าพัน ที่มันจะทำได้ไหมเนี่ย อันนี้ให้ซื้อ เออ แล้วมันจะได้ ticket ไงวะเนี่ย คือต้องดาวน์โหลดแอปแล้วก็เปิดใช้งานอย่างเดียวเลย อ่ะ ผมลองคำนวณดูแล้ว อ่ะ ตัวนี้ถ้าได้เต็มได้แค่ สามพันสองร้อย ตัวนี้ ห้าพัน โห ได้ประมาณ หกพัน ถ้าเปิดไว้ทั้งคืน กว่าจะได้ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้า เซนเนี่ย เป็นเงินประมาณ เจ็ด บาทมั้ง อืม ประมาณ เจ็ด บาท แปด บาท โอ้โห น่าจะใช้เวลาเกินอาทิตย์นะครับ แต่ว่ารูปแบบเกมเนี่ยมันก็ผมคิดว่าน่าจะจ่ายอยู่มั้ง แต่ว่าถ้าลองเล่นแล้วมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เท่าที่ดู นึกว่าเล่นแบบเออ เราเล่นยิงเข้าโกเนี่ย เราจะได้คะแนน อ่ะ ได้ตัว ticket ไว้แรกเลย แต่ว่าไม่ใช่นะครับ อ่ะ อันนี้ผม อ่ะ เดี๋ยวกดเล่นไปก่อน อ่ะ มันมีเลือดด้วยนะเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย อ่ะ ยิงมัน อ่ะ เข้าไปปุ๊บ อ่ะ เคมเดี๋ยวดู อ่ะ เคมไปปุ๊บ ก็ไม่ได้ มันก็ให้เราดาวน์โหลดอยู่ดี เดี๋ยวลองเล่นไปอีกสักด่านนะ อ้าว ไปไม่ได้นี่วะ อ้าว สรุปมันให้ไปฝั่งไหนวะเนี่ย ข้ามได้ไหม อ้าว ไม่ได้ อ่ะ โอเค เห็นละ โอ้โห ชนมันให้ตาย ชนมันให้ตาย อ่ะ โอเค ก็เข้าไปนะครับ อ่ะ คือมันก็ อ่ะ เดี๋ยว ซื้อก๊อป อ๋อ อันนี้ซื้อรอบนะครับ อ่ะ เป็นห้ารอบ เมื่อกี้เนี่ย จากตัวนี้เนี่ย จากเก้า กลายเป็น อ่ะ สิบสี่ อ๋อ แปลว่ามันยิงจำกัดนะ ผมก็นึกว่ามันยิงได้ตลอด อ่ะ ยิงเกินอีก เวรกรรม เนี่ย มันยิงได้จำกัด โอ้โห นึกว่าจะเล่นแบบ เออ ได้คะแนนเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมาโหลดแอปอีก แล้วก็ลูกบอลเนี่ยยิงได้จำกัดด้วยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมมองดูแล้วมัน มันไม่คุ้มกับการเล่นนะครับ อันนี้ผมก็หาเกมใหม่มาเรื่อยนะ สำหรับใครที่จะเล่นแอปนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นดีกว่านะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยกว่าจะได้คือไม่คุ้มเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ